สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโควิดอยุธยาป่วยใหม่เพิ่มทำงานในโรงงานเครื่องมือแพทย์กักตัว ห้าพัน คนวันที่ สี่ มิถุนายนนายแพทย์พีระอารีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่าวันนี้ยังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน ห้าสิบเอ็ด รายทำให้มียอดผู้ป่วยสะสม เก้าร้อยห้าสิบสอง รายรักษาตัวตามโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามและฮอสพิทอลหรือศูนย์พักฟื้นผู้ป่วยโควิดจำนวน สามร้อยเก้าสิบสี่ รายรักษาตัวหายแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบ รายจากการสอบสวนโรคจากผู้ป่วยทั้ง ห้าสิบเอ็ด รายพบว่าเป็นกลุ่มพนักงานโรงงานที่ติดเชื้อจากเพื่อนร่วมงานที่ทำงานอยู่ในโรงงานผลิตเครื่องมือแพทย์ซึ่งเป็นกลุ่มในแผนกเดียวกันจำนวน สี่สิบ รายส่วนอีก สิบเอ็ด รายเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อจากบุคคลในครอบครัวสำหรับโรงงานผลิตเครื่องมือทางการแพทย์ที่พบการแพร่ระบาดจำนวนมากขณะนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อไปทำการสั่งปิดโรงงานเป็นเวลา เจ็ด วันแล้วกักตัวพนักงานจำนวน ห้าพัน คนสัมผัสเสี่ยงสูงจำนวน สามพันสี่ร้อย คนโดยให้สำนักงานสาธารณสุข อสม กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่พนักงานกักตัวกำกับดูแลการกักตัวและรายงานผลในทุกวันขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ